ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของภัยแล้งนะคะ
ครับ
ทหารเนี่ยมีการช่วยลดภาระค่าไฟฟ้ากับชาวบ้านที่ประสบภัยแล้งนะคะ
อืม
โดยโครงการหยุดภัยแล้งด้วยแสงอาทิตย์ค่ะ ท่านพันเอกสัญชัยรุ่งศรีทองผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬประธานเปิดโครงการหยุดภัยแล้งด้วยแสงอาทิตย์ที่ดำเนินการโดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดบึงกาฬและองค์การบริหารส่วนตำบลโศกกามร่วมกับผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่ตำบลโศกกามอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬให้มีน้ำกินน้ำใช้ลดภาระค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานจากการสูบน้ำขึ้นมาทำประปาหมู่บ้านค่ะท่านพลโทท่านขออภัยค่ะพันโทวีรวัฒน์นะคะท้าวพิมพ์เสนาธิการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬก็บอกว่าได้ดำเนินการตามนโยบายกองทัพบกและกองทัพภาคที่สองในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนที่ประสบภัยแล้งอย่างยั่งยืนโดยไม่ต้องแบกรับภาระค่าไฟฟ้าจากระบบประปาด้วยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดยให้กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านที่มีความเดือดร้อนในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคเป็นลำดับแรกนะคะทำให้ราษฎรบ้านหนองปะต่างบ้านโนนงามบ้านดงสว่างกว่าสามร้อยครัวเรือนได้รับผลประโยชน์เป็นจุดให้บริการน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่โดยรอบมีน้ำกินน้ำใช้นะคะอย่างพอเพียงตลอดทั้งปีแล้วก็ยังสามารถใช้น้ำในการปลูกพืชผักสวนครัวช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนของราษฎรไม่ต้องแบกรับภาระค่าไฟฟ้าค่ะ
ครับ